ครับวันนี้เรามา ผัด กะเพรา เครื่องในไก่ นี่แกงฉุนแล้วก็ ใส่ เครื่องในไก่เข้าไปเลย โอ้ยมีกระวานด้วยนี่ นี่เป็นกระเพรา เดี๋ยวเราปรุงรสก่อนนะครับเตรียม พักสัก ครู่ เดี๋ยวปรุงรสน้ำปลา เดี๋ยวจะเค็ม อันนี้ ของปรุงรส ปลาไทย นี่ เติมตามสักหน่อยครับไม่มีผงชูรส นี่เป็นพริกไทยเยอะหน่อยๆความฉุน มะเขือ ใส่เลยครับอยากกินผักอะไรก็ใส่ลงไป พริกเราอยู่นี่ เดี๋ยว รอสักพักหนึ่งนะครับผม ปรุงรสตามที่ชอบแล้วต่อไปก็ นี่นะครับ กะเพรากับ ใบยี่หร่าหรือกะเพราควายนะครับ ใส่เลยครับชอบเยอะๆก็ใส่ไป ทำชุยครับ ทั้งกะเพราทั้งใบยี่หร่าเลยครับ โอ้ย ร้อนด้วยครับ โทรศัพท์นี่กลิ่นได้อย่างไรครับ เดี๋ยวกินด้วยกันครับผม เสร็จสุกเรียบร้อยแล้วครับ <coughs> เดี๋ยวไปกินเส้นกันครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ